อยู่หาดกะรนนะคะ ตอนนี้ พาเดินอีกแล้วนะคะ พาเดินอีกแล้ว อากาศดีมากนะคะ ไม้เซลฟี่ก็เด้งดิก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  หาดกะรนนะคะ แต่ช่วงนี้น้ำแรงนะ น้ำหล่อน้ำค่อนข้างจะค่อนข้างจะสูงเนาะก็ปักธงแดงเต็มเลยอันตรายมากอย่าไปดื้อนะคะ เพราะเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ แล้วก็บางทีคลื่นอ่ะมันจะมาพร้อมกับท่อนซุงเข้าใจคำว่าท่อนซุงไหมคะ มันจะมาท่อนซุงอันใหญ่ๆอันตรายมากพูดเลย ต้องเก่งนะคะ เก่งแล้วมักจะลงหลุมนะคะ ส่วนมาก แดดดีอันเนี้ยแดดดี ชอบแดดมากเลยอ่ะแดดดีมากเลยเธอ สูงพอไหม น้องๆนะคะน้องๆด้านหลังนะคะ น้องๆนะคะเพื่อนบ้านนะคะ อากาศดีเนาะ มันดิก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 เลยอ่ะโอเค สี่อากาศดี ไม้มันดิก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 เลยอ่ะดูดิ แป๊บหนึ่งนะ ว่านะ อากาศดี หาดกะรนนะคะ ตอนนี้หาดกะรน หาดกะรนเป็นหาดชายหาดที่ยาวนะคะประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ประเทศไทยนะคะ I'm in Karon Beach, guys. This is Karon Beach. They have very nice, clear, very soft sand and clear water, but it sounds like a rainy season, and monsoon, a little bit of monsoon. It's very dangerous because you can see like many of red flags here, so just be careful, okay? เออกล้ามขึ้นหมดแล้วเนี่ย ถือกล้อง หนักนะ อากาศดีนะคะอากาศดี อากาศดีมากนะคะ สวัสดีนะคะพี่การค่ะ อ๋อ น่ารัก คลื่นน้องหน้ามันหายไปเลย เดินไปด้วยตากแดดไปด้วยนะคะอาบแดดเป็นตัวเนาะ เดินน่าจะชั่วโมงนึงเนี่ย เดินไปแล้วรอบหนึ่งก็คือความยาวอ่ะ จากที่ลองเดินแล้วนะขนาดเดินถ้าเดินช้าๆนะประมาณ เกือบประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆอะแต่ถ้าแบบเราเดินเร็วๆอ่ะก็ไม่ถึงหรอกประมาณสัก20ถ้าวิ่งอ่ะน่า15 นาทีถึงแล้วปะ ถ้าวิ่งอ่ะ บรรยากาศ เด็กๆมีความสุขมากเล่นน้ำ แบบนี้เรียกว่าได้ทั้งออกกำลังกายได้ทั้งผิวนะคะ แล้วก็ได้ทั้งอรรถรสในการแบบว่าได้ทั้งบรรยากาศ เนี่ยประมาณ all in one เลยนะคะ บรรยากาศดีก็ออกมา บรรยากาศไม่ดีก็ออกเหมือนกัน ใครทักทายเราต้องทักทายก่อนนะคะเพราะเราเป็นเจ้าบ้านต้องทักทายนะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะยิ้มเข้าไว้ นี่หาดกะรนมันอย่างหนึ่งนะสำหรับใครอ่ะจะมาเป็นครอบครัวหรือว่า relax เหมาะมากเพราะว่า มันไม่ค่อยมีผับมีบาร์ไม่มีผับบาร์ก็จะเลิกเร็วนะคะเลิกเร็วประมาณหนึ่ง ก็คือประมาณ3-4 4 ทุ่มเนี่ยก็จะเริ่มปิดละเริ่มทยอยแล้วไม่เหมือน แถวป่าตองแถวอะไรอย่างเงี้ยเขาอนุตี 4 ตี 5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันตรงนี้สำหรับพวกที่แบบว่าเป็นครอบครัว relax มากกว่า แต่ความสวยไม่แพ้กันค่ะ หาดที่นี่สวยกว่า สวยกว่าป่าตองเนาะแต่ป่าตองเหมาะกับพวก nightlife พวกว่าชอบปาร์ตี้อะค่ะ แดดดีมาก I love that I love rain I love everything นะคะ ถ้าใครเอามอไซค์หรือว่ารถยนต์ก็มาจอดด้านนอกได้นะคะ ตรงจะมีฝั่งจอดรถอยู่ แล้วก็ห้องน้ำสาธารณะก็มีนะคะที่นี่ แล้วก็จะมีตรงนู้นจะมีเป็นที่ออกกำลังกายนะคะสำหรับใครสายออกกำลังกายก็มีนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นๆเดี๋ยวพาไปดูเขาจะมีนี่ด้วย มีเล่นวอลเลย์บอลนะคะชายหาดพวกกลุ่มกีฬาก็ชอบมาที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าเป็น สนามสำหรับเล่นกีฬาโดยตรงเลย ใครอยากจะเอาเสื่อมาหรือว่าอยากเช่าเต็นท์อะไรก็ได้นะคะที่นี่ค่ะมีตลอด แต่ช่วงนี้ถ้าฝนไม่ตกก็น่าเที่ยวนะ เพราะว่าคนมันน้อยไง แต่อันตรายตรงที่เล่นน้ำนั่นแหละอันตราย นี่นะคะ ธงแดงในตำนานนะคะ อันนี้แปลว่า อันตรายนะคะ อันตรายนะคะ no มันนะมันอดมันใช้ไม่ได้นะคะ อันตรายนะคะ น่ารักอ่ะ enjoy นะคะ enjoy พี่ย่าชอบเที่ยวอยู่แล้วแหละ เราเป็นคนชอบทะเล เพราะว่า เราโตมากับทะเลเข้าใจไหมคะ เราโตมากับทะเล เราเคยใช้ชีวิตอยู่ในเมือง แต่ว่า มันอิ่มอ่ะ เข้าใจไหมคะ พอถึงอายุจุดๆหนึ่งอย่างเงี้ย จากคนไม่กินผักก็กินผัก จากคน ชอบเต้นก็ไม่ชอบเต้นเนาะ อายุจริงๆแหละ อายุสังขาร ขำตัวเอง ใดๆก็คืออายุเยอะขึ้นนะคะ สวยไหมอ่อย แดดดีมากเลยผิวชอบผิวนี้มากเลย I love this color ดูทะเลนะคะ เด็กเล่นเล่นทรายปั้นทราย เด็กเล่นปั้นทรายอยู่นะ ชอบอ่ะ ตกแล้วก็ คุณลุงลุงลุง ทะเลทะเลทะเล